สวัสดีครับ ผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
นี่ครับเห็ดที่ไปขุดมา เราสิปล่อยคลิปให้พี่น้องได้รับชม โพนเห็ดโพนนี้โพนเดียวเลยนะครับ ที่ไป
เยอะมาก
ที่ไปขุดมานี่ แต่พอดีกล้องที่เราถ่ายทำตอนนี้มีปัญหา ต้องส่งเข้าซ่อมด่วนถึงจะได้รับชมคลิป
อดเลย
เซ็งเลยแต่จริงอะ
เราติ๊กถ่ายไว้ตั้งหลายคลิป
ฝนมันตก
มึงคือ
เกิดจากฝนตกแล้วกล้องเขาโดนฝนพี่น้อง
เมื่อวานนี่แหละ คลิปล่าสุดเมื่อวานนี่แหละ
เกิดอาการ เกิดอาการรวนเลยแบบนี้ ถ่ายทำมาเรียบร้อยแล้วแต่มาตอนตอนทำตอนอย่างเนี้ยมันมีปัญหาครับ ก็เลย ยังอัปโหลดคลิปให้พี่น้องรับชมมาได้ ตอนนี้เอา กล้องอีกตัวนึงมาถ่ายเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมว่าเห็ดโพนนี้มันหลายส่ำใด เขาจะแจ้งพี่น้องนำเพื่อพี่น้องสิท่า จักสิ ได้ได้ เซตมื้อนี้อยู่บ่หั้นนะเราก็ยังยังบอกบ่ได้ครับ
แม่นจ้ะ เพราะว่ามื้อเช้านี่สาวติ๊กก็ถ่ายคลิปสาวติ๊กก็บอกวันเดือนปีเนาะ
แม่น
บัดนี้เพื่อเพื่อกล้องเครื่องนั้นซ่อมแล้ว
ใช้ได้แม่น
ก็สิอัปโหลดอีกทีก็จักมื้อใดแบบนั้นนะ
อาจสิช้าอันนั้นแหละอาจสิช้าแต่มันมันว้าวอีหลีครับนี่ดิเบิ่งจากเห็ดดิ
โอ้
นี่ดิ
โพนเดียวเลยเด้อจ้ะนี่ผู้ผู้อันนี้ค่ะน้องอิ๋วได้อันนี้ค่ะ
โพนเดียว โพนเดียวหมู่เดียว
นี่จ้ะสาวติ๊กจะทำถุงขายมีคนสั่ง ละแวกใกล้เคียงนี่จ้ะก็เลยเพิ่นขอกินนำก็เลยจะทำถุงตอนนี้ค่ะแต่อันนี้ค่ะมันเป็นดินขี้ตมจ้ะ สาวติ๊กสิผึ่งให้สายๆจักหน่อยจักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเราค่อยมาแกะดินแล้วค่อยเอาไปแช่น้ำอีกทีถ้าถามว่าเอาไปแช่แบบนี้ได้บ่มันก็ได้จ้ะพี่น้องแต่ว่า
อืม
มันมันสิเปื้อนแหงเนาะเราลูบๆออกจักหน่อยแบบนี้แหละเราค่อยเอานี่จ้ะประมาณนี้
ครับ สักหน่อย อือฮึ
นี่นี่ประมาณนี้แล้วเราก็ค่อยเอาไปแช่น้ำอีกที
มันก็สิประมาณนี้ ให้มันแห้งก่อนเอาง่ายๆให้มันแห้งก่อนเราค่อย
นี่ คุณนะ เยอะมาก
ค่อยล้าง
โอ้ยเสียดาย
ได้ครับ จะได้เลยแหละ จะได้กล้องล้วน เลยไปได้รับชมเลยเช้านี้อืม
คุณเนาะ อวบๆผึ่งไว้ก่อนนะบอกเคเนาะ
พึ่งไว้ก่อนครับ
จักยกโยจักเมียงถ่ายไว้สองสามคลิปเลยจ้ะ
เมื่อวานนี้
ใน กล้องนั่นน่ะเสียดายน่ะเลย
โดนฝนโดนฝน
มันฝนเมื่อวาน
มันโดนฝนมันเลยมีปัญหา
คุณน่ะ มึงขาเฮ็ดไปขุดมาเมื่อกี้นี่เพิ่งกลับมาถึง
รอรอรับชมเด้อ
โอ้ โห
อดใจรอรอรับชม
เสียใจมาก
<laughs>
หวังว่าคงจะซ่อมได้นะ ถ้าซ่อมไม่ได้นี่งานเข้าเลย
เพราะว่า เพราะว่าเฝ้า เฝ้ามาอิดให้พี่น้องได้รับชมบ่ได้ชมซ้ำบัดนี้อืมใจเย็นเดี๋ยวก็แล้วอืมอัปเดตก่อนเดี๋ยวพี่น้องที่ถามหาว่าเป็นอย่างคือบนลงคลิปเลยมื้อนี้เพราะว่าเราสิได้ลงตอนไหนยังไม่รู้เลยครับ
จ้า <laughs> แต่ว่าถ้า
เอาโทรศัพท์มาถ่ายให้ลงก่อนแจ้งก่อน
หลังจากนี้เราก็สิไปหา ไปซ่อม ไปซ่อมกล้องก่อน
ไปซ่อมกล้องก่อน
เสร็จแล้วถ้าซ่อมบ่แล้วง่ายเราก็สิใส่อีกเครื่องนึงถ่ายทำไปก่อนนะบอกเคนเนาะ
แล้วค่อยมาหา ครับผม
จ้ะ งามอีหลีได้เฮ็ดคลิปนี่ค่ะอลังมาก บอกไว้ก่อนว่าสวยมาก
ครับผมสวยมากสวยมาก เอาเนาะเดี๋ยวเรา
จ้า
รับชมกันในคลิปหน้าครับ
ขอแจ้งพี่น้องไว้สำนี้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวรับชมกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า